ชาเขียว
ออกมาทงนามาใส่เบ็ดจ้ะ
หอยาทั้ง
น้ำขึ้น วิธีหาเหยื่อพ่อใหญ่ใส่ ฝนตกแฮงๆ ของไข่เนาะ บ่ยากอันนี้ มันขึ้นมานำข้างทางแหม ขี้กระเดือน
หญ้าช่วงนี้หลายที่ เอาหากินบ่เบิดนะ
หาขี้กระเดือนไปใส่เบ็ดปลาหลด อันดีนี่ เอาเบ็ดมาหาหกหลังมื้อนี้ ลองเบิ่ง เทื่อได้ออกรายการใหญ่ รายการใหญ่อัน ติดต่อมาอยู่ว่าอยากมาถ่าย แต่มันบ่มีหม่องใส่เบ็ดจ้ะ
มันบ่มีหม่องใส่
ใส่เบ็ดปลาหลด
โอ้ เป็นขี้กระเดือนอีหยังดอก บ่แม่นขี้กระเดือนน้อยเด้
เห็นบักเอ็นหาเอาหลอดเดียว เออ ถ้าแค่ใส่นี่ล่ะนี่ จะมีเงินอันนั้น
มา
พอแล้ว
ก็สิแย่งตรง
โอ้ พ่อใหญ่ว่าแต่เพิ่นเหลาเบ็ด เพิ่นถักแขไว้
แกกับหมอมันขาด
ว่าเฮ็ดดีบ่
ให้ยามนำแน่เด้อ
เฮ็ดดีติล่ะ ไว้เฮ็ด
เออ ก็ตรงกับซ้ำลีนั่นล่ะ
อันนี้ไม่ โอ้ ตรงมันบ่คือลี
เอาหยิบอันนั้นแม่
บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง
มันบ่เท่แม่ ตรงบ่เท่คือลีเลย
ลามงัวไว้ งัวยังสองตัวนี่บ่พ่อใหญ่หมี สาม โอ้ ฝน
มีแต่งัวแม่นี่เพิ่น
เออ ใส่ละไม้ โอ้ มองน้ำท่วมเขาตุ้ยเบิด น้ำมันหลอดมานี่หลาย จะเข้าอยู่นี่เลย บ่เป็นซ้ำ น้ำท่วม
ทางออกเบิด
นั่น หมากเบ็ดน้อยๆ เนี่ย อันเบ็ดปลาโหลดเพิ่น
ทางแห้ง ปักไว้ มีตะปู นั่น เอาคือกินไว้ ขึ้นมานำเลยนั่น โอ้ย
บ่เอาแหมาหว่านเบิ่ง
โอ้ย เลือด แต่เรื่องมันสิดืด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 
เจ็บ เกือบเจ็บโต เกือบหัวแตก
ผู้ใดดอกมาเคลื่อนย้ายมัน มันอยู่บักอย่างดีหนึ่งขึ้นยมเลนอยู่ ฟ้ากะเสีย
ถืกเบิดซุปลาใส่เบ็ดปลาหลดจ้ะพี่น้อง <laughs> ถ้ามีปลาได้ล่ะ
โอ้ใส่ได้เป็น10ตัวนี้
หน้าทุ่งนี้เพิ่นใส่แต่ข้าวเตี้ยข้าวเหนียวเตี้ยจ้ะ เพราะว่าถ้าใส่ ข้าวอย่างอื่นมันล่มใส่น้ำน้ำหลายหน้าน้ำ
ไปใส่อยู่มันก็ต้องน้ำได้หลายแบบ ใส่ได้หลายอันอยู่ตัวนี้เอามาหน่อย เป็น10อันอยู่เด้อ
จักปลาดิ้นจักดิ้นนำน้ำดอกนี่เบ็ดนี่แหม <laughs> ลุ้นเอา หอยเชอรี่ เสียงน้ำโตนลงห้องทางนั้น บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้อง เอ้ยนี่ หอยโอ้หอยอ้วนดีตัวนี้พ่อใหญ่ใส่
แล้วมันก็หยุดแล้วมันก็ดิ้นเด้
ถืกแล้วว่าจักนะ
แดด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 
ปลาตอดนั่นแม่นอีหลีแหละ
ดึด
<laughs> เบ็ดปลาหลด
แต่แถวปลาขาวว่ามีจริงนี่ว่าไปแล้ว
สถานการณ์อำเภอน้ำยืนเฮาตอนนี้ก็เงียบๆจ้ะ ได้ยินแต่เสียงฟ้าฮ้อง ตุ่มต่ำตุ่มต่ำบึมบั่มบึมบั่ม <laughs> ก็ร้อนแล้ว ฝนตกซุมื้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นช่วงลงทะเบียน เอาเงินเยียวยาเพิ่นซอย ตอนช่วงอพยพ ตั้งแต่วันที่24 5มื้อที่เฮาที่เพิ่น อันนี้กันปะทะกันจ้ะ อ่ะเบิดแล้ว <laughs>
โอ้ยมาหน่อย
ทายามจ้ะบัดนี้ เอาอยู่บ่วะ
ใส่ประมาณ
หน่วยน้อยโพดบ่เอาดอกพี่น้อง ตัวนั้นน้ำบ่จักจักถืกปลาจักน้ำดอกนะ
แกมันขาบขึ้นมาเลยเด้
เออ
มาที่นี่ ใส่ ใส่ก็ดินแข็งแข็ง โอ้ย ปลาเด้อ โยกไป
ว่า เอ้า ยามตัว ใส่แล้วก็กินนำก้นเลย <laughs> จักปลาจักน้ำไหล ลุ้นเบิ่ง
มันเสียมันโยกแบบ
ร้อนบ่ เอ้ย ถืกอีหลี โอ้ย เนาะ ตัวปลา <laughs> ปลาเข็ง
มันไปอยู่ในหันก่อน
<laughs> ขังไว้ในหัน <laughs> อย่ามากินอีก ถืกปลาเข็ง ใส่เบ็ดปลาหลด
ปลากระแยงได้กินที่เหลือขึ้นมานำเบ็ดเลย
ปลาเข็งหน่อย ทั่วผู้มือนี่จ้ะ นี่
จนนี้เนี่ยมันเสียไปใส่ไว้อยู่หน้าอยู่ มันใหญ่ไว้แหม หนองกบแหม กินได้เฉยได้ยิน ติดตะปู
ใส่ข้าวเดียวก็ถืกเนาะ หนักเป็นปลาน้อยจ้ะ ปลาขะแยง ปลาหลด
ดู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  น่ะ น่ะ ดืด
มันตอด กินข้าวอิ่มมาย่างเอื้อมใส่กล่องเอิกโลด ไปหาเหยื่อมาใหม่จ้ะ คือบ่ตีงจักอัน <laughs> ร้อนเบิดละคือ เบ็ดหกหลัง
ร้อนเบิดแล้วก่อน ตัวใหญ่เลย กินอิ่มเลย ใหญ่ก็ปากปลาเข็งตัวนั้น ดึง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 อุ้ยหลุด ปลาขาวหน่อยเนาะ ปลาอีหยัง ปลาขาวหางแดง โอ้ ปลาหน่อยเกินไปว่ะ
ปลาน้อยเกินไป
ตัวนี้ก็ได้รุ่นดอกรอนซะโดนล่ะ
ใส่ลงมันก็กินโลดเนาะปลา แต่ว่าปลาน้อยๆมาตอด <laughs> ปลาเข็งน้อยอีกแล้ว เศร้าเศร้าเศร้า <laughs> เห็นตัวปลาเศร้าซะ โอ้ย แม่เดียวกันนี่ละปลานี่
ปลาหลดก็บ่มาหม่องแหน่จะสูง
ปลาเข็งน้อยเท่าฝ่ามือนี่ก็บ่ทอ เอ้ย
หลุด
โอ้ยตัวปลา
โอ้ย เอาไว้ได้หลายตัวเลย
เอาไปเฮ็ดเหยื่อต่อบ่
เอาไปปล่อยไว้ในบ่อ กินหัวอาหารดิ
สามตัวแล้ว ปลาเข็งรุ่นเดียวกัน
นี่ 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 ปลาหยัง
โอ้ย จะแม่น
ปลาจูดน้อย
<laughs> ถืกทุกหลัง <laughs> ใส่ปลาไว้หมก
สี่ตัวเหรอเด้ หกหลัง
เออ
ตัวแรกเอาอีกแล้วน่ะ นั่น ดืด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  นั่น นั่น มันถือมันดึง ดืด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 
เอายามเบิ่งหลังนี่ก็สิไปเข้าฮ่มแล้วนี่ แดดแล้วโทรศัพท์ฮ้อนแล้วพี่น้อง
ว่ามันสิตัวใหญ่ส่ำใด โอ้ย บ่อยู่
ร้อนจ้ำ ไป เอาบรรยากาศพี่น้อง เบ็ดหกหลังได้สี่โต ปล่อยเบิดโตท้อนี่ มือนี่ก็บ่ได้ บ่หมาน บ่หมานปลาใหญ่
นั่น กินแล้ว